สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมคาจากช่องโคล่าคลาสนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูกิจกรรมวันแม่ของเกม Ragnarok Classic Server Baphomet กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า quest กิจกรรมวันแม่เราจะต้องทำอะไรกันบ้างนะ
เติมเกม Lineage ทู Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE และยังมีบริการเติมเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสมลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมบน LINE มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลที่น่าสนใจของกิจกรรมวันแม่ก่อนนะครับก็คือ costume Happening Clover ซึ่งเป็น costume ในส่วนของ Middle นะอ่าก็จะเป็นตัวกระต่ายแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลยซึ่งคุณสมบัติของคอร์สนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบแปด กันยานะครับเพื่อนๆจะสามารถปั๊มแครอทนะครับแรงขึ้น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะในช่วงระยะเวลากิจกรรมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการได้รับกันนะครับว่าเราจะต้องทำ quest อะไรนะอันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆมาที่เมืองพอร์เทล่าเนี่ยคาฟ้าด้านล่างนะครับแล้วก็เดินขึ้นไป จากนั้นก็เลี้ยวซ้ายครับ ก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าออโรรานะครับให้เพื่อนๆทำการคุยเงื่อนไขเลยก็คือเพื่อนๆจะต้องมีตัวละครนะครับที่เลเวลหกสิบขึ้นไปนะถึงจะสามารถทำ quest ได้นะครับก็กดรับภารกิจนะครับโดยเขาจะมีภารกิจอยู่สองอย่างนะครับก็คือภารกิจส่งของกับภารกิจกำจัด monster นะก็ให้เพื่อนๆทำการรับทั้งคู่เลยนะครับอ่านี่รับอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยภารกิจส่งของนะครับเพื่อนๆจะต้องนำไฮฟ้าจำนวน ยี่สิบ ชิ้นนะครับ Burning Heart ยี่สิบ ชิ้น Crystal Mirror นะครับสิบ ชิ้น และเงินอีก สองแสน เซนีส่วนภารกิจที่สองนะครับกำจัด monster ตามที่เขากำหนดก็จะมีตัว Marionette นะครับจำนวน ยี่สิบ ตัว แล้วก็ Nightmare ยี่สิบ ตัว แล้วก็ Bathory นะครับยี่สิบ ตัว ซึ่ง monster พวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถไปหาได้ที่ กิฟเฟนนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปนะครับ อันนี้จะเป็นกิฟเฟนดันชั้นหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆ warp ไปที่จุดแดงๆข้างบนนะครับเพื่อไปที่ชั้นสอง ชั้นนี้บาโทรี่เยอะนะครับก็ให้เพื่อนๆกำจัดไอตัวแม่มดจากชั้นนี้ไปเลยนะ มันก็จะขึ้นอยู่นะครับว่าจำนวนกี่ตัวนะครับที่เราทำการสังหารไป เมื่อเราทำการกำจัดบาโทรี่ครบตามที่เขากำหนดแล้วนะครับ ยี่สิบ ตัวแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมาที่จุดแดงๆข้างล่างนะอ่าจากนั้นก็ลงวาร์ปไปนะครับ เพื่อไปยัง dungeon กิฟเฟนนะครับชั้น สาม นี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Nightmare นะครับ เป็นม้าเนี่ยอ่าตัวมาริโอเนสก็จะเป็นตัวนี้นะครับไอผีหุ่นกระบอกนี่แหละ เมื่อเรากำจัด monster ครบแล้วนะครับ ให้เรากลับไปที่เมืองพอนเทล่านะ เมื่อเราทำ quest ครบแล้วนะครับ ก็ส่ง quest กับ เอ็น พี ซี ออโรราได้เลย ส่งภารกิจนะครับอ่าอันแรกก็ส่งของก็เตรียมของไม้ครบนะครับ กระจกคายฟ้าแล้วก็ใจไฟนะ แล้วก็เงินอีก สองแสนเซนีด้วยนะครับ เมื่อเราส่งภารกิจเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ Thankful Flower มา สาม ชิ้นนะ ต่อ หนึ่ง ภารกิจนะครับอ่าเราก็ทำการส่งอีก หนึ่ง ภารกิจนะ ก็คือภารกิจกำจัด monster นะครับ ก็คือต่อวันนะครับเพื่อนๆจะสามารถได้รับ Thankful Flower เนี่ยหกชิ้นนะอ่าแล้ว Thankful Flower เอาไปใช้ทำอะไรนะครับ โดย Thankful Flower เนี่ยเพื่อนๆสามารถเอามาสุ่มรางวัลตรงนี้ได้นะครับ โดยรางวัลที่เพื่อนๆจะมีโอกาสได้รับนะครับ ก็จะตามนี้เลยนะ โดยที่น่าสนใจก็จะเป็น costume Happening Clover นะครับ ซึ่งในระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็จะปั๊มแครอทนะครับแรงขึ้น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์นะ และนอกจากนั้นเพื่อนๆก็ยังสามารถไป enchant ได้ด้วยนะครับ โดย costume นี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการสุ่มครบ หนึ่งร้อย ครั้ง แล้วเพื่อนๆยังไม่ได้เนี่ย เราจะได้การันตีนะครับ ก็คือได้แน่นอนในการสุ่ม ร้อย ครั้งนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองสุ่มดูนะครับว่าวันนี้จะได้เลยหรือเปล่านะ Small Light Potion นะครับ เอาอีกทีหนึ่งเหมือนเดิมเลยนะครับ โอ ซี เอ อืม Small Light Potion นะครับ เหมือนรู้ว่าเราเลือดเราน้อยนะครับไป Blessing อ่า โอเค หมดเรียบร้อยนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็มาทำใหม่นะครับ quest มารีทุกๆตีสี่นะครับ เป็น Daily Quest นะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch ทู แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย